ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการดูรหัส Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะ แต่ว่าเราจำไม่ได้เนี่ยมีวิธีการดูได้ดังนี้เลยนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงรูปสัญลักษณ์ Wi-Fi ที่อยู่ตรงนี้นะ ให้เราเอาเมาส์นะครับคลิกไปหนึ่งทีนะ หลังจากนั้นดูด้านบนนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูป Wi-Fi ที่อยู่ตรงนี้นะ ด้านข้างเนี่ยจะมีตัวลูกศรแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยครับแตะไปอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปวงกลมแล้วข้างในมีสัญลักษณ์ตกใจอยู่ตรงนี้นะ ให้เรานะครับแตะตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆสไลด์เลื่อนไปที่ด้านล่างกันได้เลยครับ มาที่ด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า ดูคีย์ความปลอดภัย Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมีคำว่ามุมมองที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่คำว่ามุมมองเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับ รหัส Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นั่นเองนะครับเผื่อว่าบางคนนะครับเขาไม่ได้จดไว้นะครับ เขาอาจจะลืมรหัส Wi-Fi ไปแล้วนั่นเองนะ วิธีการดูนะครับ เราสามารถเข้ามาดูแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็วิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าวิธีการที่ผมดูหลาย ๆ คลิปที่เขาทำนะครับ แล้วก็ Windows ที่ผมใช้นะครับเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ